สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในโลก Mod หนึ่งจุดสิบเจ็ด ในตอนที่ เจ็ด กันต่อนะคะ แล้วก็ส่วนวันนี้เราจะไปจับสัตว์อะไรมาเลี้ยงกันบ้างค่ะอย่างนั้นเราไปกันเลยดีกว่าจ้าท่าดาและนี่ก็คือน้องม้า Nightmare ค่ะ ที่เราจับมาเลี้ยงจากใน Nether เนาะ
ยี่ห้านี่ไงหล่อไหมล่ะหล่อเหมือนคนขี่เลย
น่ารักดีเนาะ แต่ว่าใส่เกราะไม่ได้
เสียดายนะผอมไปหน่อยอะกระดูกออกเลยเนี่ย
เฮ้ย มันเป็นม้า Nightmare มันต้องผอมมีแต่กระดูกอยู่แล้ว
อาจี
เราก็เลี้ยงน้องไว้ในคอกม้าไว้ก่อนเนาะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราก็มีภารกิจนะคะ จะไปจับเจ้านกกิฟฟอนกันเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นกองทัพเนี่ยมันต้องเดินด้วยท้องใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่ะ เราจะมากินไข่ปิ้งกัน
ฮะอุ้ยมีไข่ปิ้งด้วย
เอาไข่มาเผาก็จะได้ไข่ปิ้งมาเนาะ
ขอกินด้วยขอกินด้วย
ตอนเด็กๆชอบกินมากเลยนะไข่ปิ้งอ่ะ
น้ำปลาอยู่ไหนน้ำปลาขอน้ำปลาหน่อย
น้ำปลาไม่มี
อ้า
กินแบบเปล่าๆมันก็อร่อยดีนะเหมือนกินไข่ลวกไข่ต้มอ่ะ
มันก็จืดอะดิอะพริกไทยอยู่ไหนอะวูอดเยย
ไม่มี ไม่ใช่ ไม่ใช่ไข่ลวก มันคือไข่ปิ้งไอ้พี่เคน
เฮ้ยเฮ้ยอ้อมนู่นนู่นนู่นพี่เคนเจอหมูอะหมูอะไรก็ไม่รู้หน้าตาเหมือนอ้อมเลยอยากได้จุง
หมูอะไรอ่ะ อะไรหมูคุโรบุตะอ๋อ
เฮ้ยเอาเชือกใครอะเอ๊ะเชือกใครมาจากไหนเนี่ย
ไอ้นี่ไงพ่อค้าเร่เฮ้ย
เอาคุณพ่อค้าอุ้ยขอเชือกหน่อยด
หลุดเชือกเลยโดนเชือกมาเลย
ิ
โอเคแป๊บนึงนะ เดี๋ยวทำกล่องคราฟก่อน อ๋อพี่เคนเขาทำเรือก่อน
แล้วเจอเชือกออกมาได้ไงอะ
นี่ไง เดี๋ยวให้นั่งเรือ เดี๋ยวให้พ่อค้าเร่นั่งเรือเนาะ อ่ะ มานั่งเรือกันก่อนนะ
อาจื๋ยเรียบร้อยเลย
นั่งพักก่อน ได้เชือกมาแล้วใช่เปล่า เราไปจับหมูคุโรบุตะกันดีกว่า
หานี่ไงอ้อมหมูหน้าตาเหมือนอ้อมเลยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เอ้ย ตัวมันดำมากเลยนะพี่เคน นี่ไง นี่ไง อยู่ทางนี้
โอ้โหแทบมองไม่เห็นเลย
เอ้ย ยังแต่วันอยู่เลย มันก็ต้องมองเห็นดิ
นี่เลยมาเจ้าหมูน้อยมาอยู่พี่เคสดีกว่านะดูดิหน้าตาแปลกแปลก
มันก็คือหมูคุโรบุตะ
นี่ถ้าลงไปในบ่อโคลนนี่หายไปเลยนะเนี่ย
ขนาดนั้นเลย
เอ๊ ว่าแต่ว่ามีตัวเดียวไว้เข้าไหนก่อนดีอ่ะเอาไว้เข้าเดียวกุ๊กไก่แล้วกันนะยังโล่งอยู่
เอาไปเก็บไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจับน้องเข้าไปในคอกไก่ก็ได้
เดี๋ยวไว้ค่อยทำข้อให้ใหม่เนาะมานี่มาเร็วโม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 มาอยู่กับเพื่อนแล้วมาเพื่อนเต็มเล้าเลยเห็นเปล่าโอ้โหดูดิเพื่อนเขากิ๊กกราดกันใหญ่เลยอ่ะ
โอ๊ย
โอ้ยเพื่อนอยากคบ
มันเป็นอะไรอะ
อ้าวเฮ้ยไม่มีใครคบเลย
มันกลัวไก่
ว้าแย่แล้ว
ไก่มันกลัวหมู
หมูกลัวไก่หรือไก่กลัวหมู
หมูบอกว่าอุดอุดยังไม่ได้ทำอะไรนะ
ดูดิ
อุดอุดแค่ยืนเฉยๆนะ อุดอุด
ไก่เขาไม่คบเลยอ่ะโอ้โห
ไก่กลัวมากเลยอะ
แหวกเป็นวงกว้างเลยอ่ะ
ดูดิแหวกอากาศเลยอะ
อาจีโอ้ยน่าสงสารน้องหมูอ่ะโอ
มันวิ่ง้ชิดมุมกันเลยอะ
หน้าตาก็น่ารักไม่มีใครคบวะเนี่ยมามาอย่าบูลลี่น้องเลยมามาอยู่กับพี่เคนดีกว่าว้า
อย่างนี้เขาเรียกว่าสังคมรังเกียจเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวการไก่มาหมดแล้วเฮ้ยเดี๋ยว
เอาไก่แตกแล้วเอา
วิ่งแซงออกมาไงเนี่ยโอ้ยตายแล้ว
ไก่แหกคอกแล้ว
โอ้มาไปกันหมดเลย
เราผูกไว้ข้างนอกดีกว่าพี่เคน มันค่ำแล้วเราไปนอนกันก่อน เดี๋ยวเมฮิมอสมา
ไว้มันนี้กันนะมีมอสมางานเข้าเลยนะ
มันถล่มเลยนะเมฮิมอสอ่ะ
น้องหมูก็ช่วยเราไม่ได้เนี่ย
โกเลมก็ช่วยไม่ได้นะ มาเลยไปนอนก่อน โอเค ตอนเช้าเนี่ยเราจะออกเดินทางกันต่อนะคะ
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นโจดเก่าโจดเก่ามาอีกแล้ว
โจดเก่ามาอีกแล้ว พ่อมดเงามืดอ้าวมันวิ่งร้องอีกแล้ว
อาจีเฮ้ยระวังนะเฮ้ยมันยิงใส่โกเลมเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเอ
อ้าวเฮ้ยอ้อมอ้อมโกเลมยิงอ้อม
อ เฮ้ยเฮ้ย โกเลมมันคิดว่าเขาแบบว่าโจมตีมันเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย ผิดคนแล้ว
โกเลมหยุ
เรเดอร์พัง
ด เอไอโอยูหยุ
เรดาร์พังเรดาร์พัง
ดังนั้นน่ะ
เฮ้ยโกเลมเลเซอร์มันเรดาร์พังเหรอ
อุ้ย พี่เคนถอยก่อนนะโอ้โหอันตราย
โอ้ยเขาเกือบตายน่ะเฮ้ยได้ไงอ่ะจำกันไม่ได้เหรอ
ทำไมมันยิงเราอ่ะ
เห็นกันอยู่ทุกเช้าอ่ะ
ง่ายดิ
ยังจำกันไม่ได้อีกเหรอ
ผมใช้ใช้แรงงานมากเกินไปนะ
อย่างนี้ต้องใช้ธนูดีกว่ามั้ง
มันบอกได้เวลาแก้แค้น
เอ้า พี่เคนมันซีมองเท่งไปแล้ว
อาจีอ้าวทีเดียวตายเลยเหรอ
มัน drop ของปะอุ้ยมัน drop totem
หาจริงดิ
ได้โทเทมมาแล้วเราจะเก็บไว้ก่อน้นะ
โอ้ยลัคกี โอ้ยโชคดีจุง
เอาไป craft ต่อได้ เฮ้ยพี่เคนเราจะออกเดินทางกันเลยเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอเคลียร์กับ
นี่นี่มันก่อนนะ
golem ก่อนนะเฮ้ยพรรคพวกไอ้เมื่อกี้ยิงทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ เนี่ยซ่อมให้หน่อย
<laughs> เรดาร์พังอ่ะพรรคพวก
ดูนี่เขายิงเราเฉยเลยอ่ะเดี๋ยวก็จับไปบนกรงอัตโนมัติซะเลยนี่
รู้ป่ะพรรคพวกเกือบตายแล้วเนี่ยคางเหลืองเลยเนี่ย
นี่นี่อ้าวมันก่อนนะพี่เคนเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ว่าปีกยาวเฟ้ยเลยอยู่บนภูเขาวะดิ
อ๋อตัวกิฟฟอน
หาไปไปหาจับกันดีกว่า
มันบินได้เอามาเลี้ยงได้นะ
โอ้ว้าวไม่มีสัตว์บินได้ตัวแรกของฟาร์มเลยเนี่ย
แต่ว่ามันชอบอยู่ตามภูเขาเท่านั้นนะ
อ้า อ้อมอย่าอย่าอย่าหยุดอะไรอะนั่นน่ะ
อะไรอ่ะเบเฮมอสอีกแล้วเหรอ
ไปมอสอีกแล้วอ่ะ
มาอีกแล้วอ่ะโอ้ย
โอ้โหควันฉุยเลย
เฮ้ยมัน wind walk เหรอเฮ้ย
ระวังนะอ้อมโอ้ยตัวไฟอ่ะ
เบเฮมอสไฟโอ้
อ้าระวังนะตัวนี้ดู
ถ้าเราโดนมันโจมตีเนี่ยเราก็จะตัวติดไฟเนาะ โอ้โห พี่เคนดู มันแยกเขี้ยวใหญ่เลยมันพ่นไฟใส่เรา
ระวังมันระเบิดตัวเองนะอ้อม
โอ้ย เฮ้ยมันระเบิดตัวเองได้ด้วยเหรอ
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วทำไงอ่ะ
โอ้ยเราติดเดินช้าด้วยอ่ะ
อู้ตัวนี้เขาจะไม่รอดแล้วเนี่ย
อ๋อเขารู้แล้วเบเฮมอสเนี่ยมันแพ้น้ำ เพราะฉะนั้นเราต้องล่อให้มันลงมาในน้ำนะ เฮ้ยมันก็บ้าจี้ตามมาจริงๆนะเนี่ย
มันไปแล้วตามมาแล้ว
เอ้ยอย่าอย่าบอกนะว่านายบ้าจี้ลงน้ำจริงๆอ่ะ
อ้าวเรียบร้อยเลย <laughs> เย็นสบาย
นายแพ้น้ำไม่ใช่หรอ เฮ้ยพี่เคนมัน drop หัวใจเฉยเลยอ่ะ
หาจริงดิ
เราได้หัวใจของเบเฮมอสมาแล้วโอ้
โอ้โหเสียงดังมาถึงนี่
กว่าจะได้ อุ้ยได้ยินเสียงเลยปะตึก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 
โอ้โหเดี๋ยวกันนะอ้าวมันตายแล้วหัวใจมันยังเต้นอยู่อ่ะอุ้ยดังเกินไปไปกันดีกว่า
เอาไป craft อาวุธได้ แล้วก็ไป craft ชุดเกราะของเบเฮมอสด้วยนะ เฮ้ยแต่ว่ามันเสียงดังอ่ะพี่เคนลองหยิบดูดิ
ฮะโอ้โหอะไรจะดังขนาดนี้อ้าเฮ้ย
เอาไปเก็บก่อนดีเปล่า
เฮ้ยถ้ามันจะดังขนาดนี้อย่าไปเลยอุ้ยหนวกหู เอาไปเก็บไว้ที่บ้านก่อนละกัน
เอาไปเก็บในกล่องก่อน เฮ้ยอย่าให้หายนะ มันเป็นของ rare มากๆเลยนะ
ผีหลอกอ้อมดูดิอยู่ในกล่องเลยยังดังออกมาเลยอ่ะ
ก็มันเป็นปีศาจแต่ในนรกอ่ะมันก็ต้องถึกดี
กล่องติดวิญญาณหลอนวะเนี่ย
เป็นพวกปีศาจไง
อ้าไม่เอากล่องผีสิง
มาจากในนรกเลยนะ
เดินตอนเที่ยงคืนเนี่ยนึกว่าผีหลอกเนี่ย
นึกว่าเฮลบอลนะ เฮ้ยเขาลืมเตียงอ่ะ เดี๋ยวเขาเอาเตียงไปก่อนนะ
เอามาให้น้องแกเดี๋ยวเป็นไกลก็มีอ้อมใจเย็น
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันขี้เกียจหยิบ โอเคเราทำเตียงไปก่อนเนาะแต่ว่าเผื่อว่าเราจะไปมันจะค่ำนะคะ เราไม่แน่ใจว่าบนเขาเนี่ยจะเจอสักกี่ตัวเนาะ รู้สึกว่าหนึ่งภูเขานะคะ จะเจอประมาณหนึ่งตัวเนาะ เดี๋ยวเรานะคะจะลองไป survey ดูนะคะ ว่ามันเนี่ยอยู่ตามภูเขาจริง ๆ หรือเปล่าเนาะ
โอ้ยอย่างนี้ตรงนี้มีสิบภูเขาก็มีสิบตัวดิ
บางทีมันก็ไม่ spawn นะ มันแล้วแต่ random
ไหนขึ้นไปดูดิไปดูดี
โอ้ยเราอยู่บนภูเขายังสูงเลยอะดูดิ
อ๋อหอเดี๋ยวกันนะ <laughs> ทำไมมันไม่อยู่ที่เตี้ยเนี่ย
แบบว่าเขาไม่ชอบปีนเขาเลยอะเขามีความรู้สึกว่าการปีนเขาเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆเลย
แล้วขาลงสไลด์ลงเลยนะ
มันสู้กับแรงดึงดูดของโลกอะเนี่ย
หัวแตกตายเลย
ขึ้นมาแล้วพี่เคนเขากลุยทางไว้ให้ละ
ไปแล้วไปแล้วเป็นไงบ้างมีบ้าง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยลืมเอากล้องส่องทางไกลมา
อาจี
เอ้ยนั่นไงเจอแล้วหนึ่งตัวกิฟฟอน
หาจริงดิไหนไหนไหน
โอ้ กิฟฟอนตัวมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลย
เขานึกว่าตัวมันจะเล็กกว่านี้นะเนี่ยตัวมันก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ
เอ๋อะเด็ เฮ้ยอ้อมแต่ว่าที่พี่เคนเห็นมันไม่ใช่ปีกสีนี้ดิ
อ้าวเหรอ
มันแดงๆนะ
อ๋อมันก็น่าจะมีอีกตัวเปล่า
หาอยู่ไหนอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อะแต่ว่าเขาเจอตัวนี้แล้วเขาเอาตัวนี้ก็แล้วกัน
ว้าว พี่เคนอยากได้ด้วย
เราต้องขึ้นขี่นะคะจนกว่าน้องจะรักเราเนาะเฮ้ยแต่ว่าน้องก็พยศเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหดื้อ
พยายามจะทำให้เราล่วงไปตลอดเลยอะ
ดื้อเหมือนเจ้าของเลยอ้อม
แล้วก็สามารถใส่อาหรือว่าใส่เกราะก็ได้นะคะนี่ไงแล้วก็สามารถบินได้ค่ะแล้วเป็นยานพาหนะตัวใหม่นะคะที่แบบว่าเราสามารถขี่แล้วก็แบบว่าพาเราบินไปที่ไหนก็ได้เนาะ
ลาลาด้วย
<laughs> แต่ว่าน้องบินช้านิดนึงนะบินไม่ได้แบบว่าเร็วเท่ามังกรนะคะบังคับไม่ยากนะคะแบบว่าใช้ spacebar นะคะแล้วก็ใช้เมาส์ควบคุมเนาะ
ขอขี่บ้างดิ
เอ้ยเดี๋ยวกันเขากำลังจะไปสำรวจแถวๆนี้
โอ้โห ซอมบี้เต็มเลยอะ
อุ้ยพี่เคนเขาเจอตัวใหม่อีกตัวหนึ่ง
หาสีอะไรอะสีแดงๆมาก
นกกิฟฟอนอีกตัวหนึ่งเฮ้ยตัวมันออกสีแดงๆส้มๆอ่ะ
หานั่นแหละนั่นแหละที่พี่เคนเคยเห็นน่ะ
เฮ้ยมีช้างแมมมอสอยู่แถวนี้ด้วยหรอ น่ารักเชียร์เฮ้ยพี่เคนเดี๋ยวเขาขี่เลยเนาะเพราะว่าเขาต้องเป็นคนจับเองมันจะได้ออกลูกได้
ว้าวมาแล้วมาแล้ว โอเคแล้วพี่เคนเอาอันมาให้แล้วด้วย
ขออ่านด้วยขออ่านด้วย
อุ้ยสีอย่างสวยเลยตัวเนี้ย
เฮ้ยตัวนี้สีแดงดี <laughs> เหมือนเป็นนกไฟเลยอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้พี่เคนขอนะ
<laughs> ถ้าแบบว่ามันมีไฟก็เหมือนนกฟีนิกซ์เลยเนาะ
อันนี้เอาอันไป
เดี๋ยวแป๊บนึง
ดีนะเอามาพอดีเลย
ได้แล้วใช่ไหมโอเคลองดิเอ้ยน้องรักแล้วดูดิ <laughs> อุ้ยแต่กว่าจะรักก็นานเหมือนกันเนาะใส่อันแป๊บเอาล่ะเราก็ขี่บินมันได้แล้ว
ไปปิ๊กบ้านกันดีกว่าเนาะกลับไปอยู่บ้านเราดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะบินกลับบ้านกันเลยนะ <laughs> ในแมปนี้เราก็มีสัตว์ที่แบบว่าขี่บินได้เป็นตัวแรกของเราเลยเนาะ
อุ้ยยังสวยเลยต่อไปนี้เราก็จะได้ขี่เจ้านี่ไปทุกที่แล้วใช่ไหม
อ๋อไม่ได้น้องบินช้า
อาจี
<laughs> ไม่ทันกิน <laughs> แต่ว่าเราก็จะสะสมเป็นคอลเลกชันไปเรื่อยๆนะคะสะสมให้ได้เยอะที่สุดเนาะถ้าแบบว่าสามารถขยายพันธุ์ให้มันออกลูกได้มันก็จะดีมากเลยนะแต่ว่าเจ้าตัวนี้ค่ะมันกินเนื้อสดค่ะมันก็จะกินพวกเนื้อกระต่ายสดนะคะหรือว่าเนื้อแกะสดเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเราค่อยไปฮิวให้มันนะคะแล้วก็ค่อยขยายพันธุ์ทีหลังเนาะตอนนี้ก็ให้น้องพักอยู่บนหลังคาก่อนนะคะ
แล้วตอนนี้อยู่ตรงไหนดีอ่ะ
เพื่อความปลอดภัยนะอยู่บนหลังคาดีกว่า
อาจีบนหน้าเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วอยู่บนนี้เลยพักก่อยพักก่อยแล้วก็การบังคับให้น้องยืนหรือนั่งนะคะต้องใช้ stick เนาะเดี๋ยวเรา craft stick กันก่อนนะคะอ่ะต้องให้น้องนั่งนะคะไม่งั้นน้องจะเดินเพ่นพ่านไปทั่วเนาะ
อ่า landing
ไม่งั้นเจอในฮีมอสนะคะมันสั่งเก็บแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้โหดูดิอยู่บนหลังคาอย่างเท่อะ
ให้น้องนั่งพักไว้ก่อนเนาะ
โอ้สวยสวยสวย
ถ้ากลางคืนเนี่ยน้องก็จะนอนหลับนะนี่ไงงีบกลางวันได้เห็นเปล่าน้องหลับแล้วแล้วพี่เคนกองทัพต้องเดินที่ท้องต่อนะ
อุ้ยกำลังหิวเลยมีอะไรเพี้ยบ้างอะวันเนี้ย
วันนี้เขามีเมนูใหม่มานำเสนอ
หาเมนูอะไรหรอ
เค้กเบอร์รี่
โอ้โหไหนไหนไหนกำลังหิวเลย
สารพัดเค้กเลยเนาะเราก็ไปตามเก็บพวกเบอร์รี่นะคะมาปลูกไว้แล้วค่ะอันนี้ก็จะเป็นเบอร์รี่สีส้มนะคะหรือว่าเบอร์รี่ส้มเนาะนี่เราก็จะเก็บค่ะมันมี damage นะคะเหมือนกับพวก sweet berry ปกติเลยเนาะก็จะมี damage เหมือนกันเลยนะคะเวลาเก็บต้องระวังนิดนึงนะเก็บด้วยความทรมาน
โอ้โหเดี๋ยวกันนะเดี๋ยว
<laughs> ทรมานทรกรรม
ตายก่อนไม่ได้ก่อนจะได้กินน่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่เนาะ มันก็จะแบบว่าให้ feeling นะคะ ไปอีกแบบนึงนะ แต่ว่าเมื่อก่อนน่ะเราก็จะกินแต่พวก sweet berry สีแดงใช่ไหมใน mod นี้นะคะ มันก็จะเพิ่มแบบว่าพวกเบอร์รี่นะคะ สีต่างๆเข้ามาค่ะ ให้ feeling แบบอารมณ์แบบว่าได้กิน sweet berry หลายๆสีหลายๆรูปแบบอย่างเงี้ย
นี่กว่าจะได้กินนี่ถึงตายเลยเนี่ย
ใช่ ก็จะได้กินต้องระวังไม่มี damage ด้วย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเบอร์รี่สีเขียวนะคะ สีมันสวยดีเนาะอุ้ย
ตาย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 
ชอบเก็บแบบนี้มันทรมานดี
อาจีซาดิสปะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น มันได้ feeling ดี แล้วก็อันนี้เป็นเบอร์รี่สีเหลืองนะคะ คล้ายๆกับ glow berry นะ แต่ว่าเขาว่า glow berry สวยกว่าเยอะเลยนะ
พี่เคขอรอเป็นฝั่งคนรอกินแล้วกันนะ
เดี๋ยวทำให้กิน อยากกินเค้กก็เป่า วันนี้เราก็จะทำเค้กกันหลายปอนด์กันเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์รี่สีม่วงนะคะ เราก็จะเก็บไปให้หมด แต่ว่ามันก็โตเร็วนะคะ มาพอกับเบอร์รี่สีแดงเลยเนาะ โอ้โห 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 เจ็บปวดเจ็บปวด
โอ้ตายตายตาย
<laughs> หรือว่าอยากกินเค้กกล้วยหอมปะ แต่เค้กกล้วยหอมกรรมวิธีมันทำแบบซับซ้อนกว่านี้
นี่ถ้าทำบ่อยๆนี่เราเก็บศพได้เลยนะเนี่ย
<laughs> มันใช้ของหลายอย่าง <laughs> อันนี้ก็จะเป็น sweet berry สีแดงปกตินะคะของตัวเกมมันเนาะ โอ้โห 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 <laughs> เก็บรัวๆรัวๆเอาแค่นี้ก็พอนะพี่เคนเนาะ
ว้าวไหนไหนไหนพี่เคนนะท้องจะกินกันเองอยู่แล้วเนี่ย
วันหลังอยากกินก็มาเก็บใหม่ได้นะ แต่ว่าวันนี้เราเอามาเป็นท็อปปิ้งแค่นี้ก่อนนะเอ้ยกล้วยหอมมาเปล่าเออ
ตายตาย
โดนบาดโดนบาด <laughs> แล้วก็เตรียมวัตถุดิบไว้ในกล่องเรียบร้อยนะคะ
กว่าจะได้กินตายก่อน
เดี๋ยวเราก็จะมา craft เค้กกันเลยเนาะ เราเอา sweet berry มาดีกว่าค่ะ แล้วก็พวก wheat นะคะ นมน้ำตาลเนาะ แล้วก็มีไข่นะคะ กันบางอันก็ไม่ใช้ก็เก็บไปก่อนดีกว่านะ
แน่ใจนะอ้อมทำจะกินได้เนี่ย
เอ้ย มันกินได้อยู่แล้วนะมันมีสูตร craft อยู่แล้วนะ ต้องห่วงหรอกนะได้กินแน่นอน
อุ้ยท้องจะเสียไหม
ก่อนอื่นนะคะ ต้องเอาพวก stone slab นะคะ กับ stone button เนี่ย เอามา craft เป็น juicer นะคะ หรือว่าที่คั้นน้ำผลไม้ไว้ก่อนเนาะ โอเคค่ะ ใช้อันเดียวก็น่าจะเพียงพอแหละ เราก็จะเก็บไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ต่อไปได้เวลาแล้วที่เราจะรีดนม <laughs> เราจะลองรีดนมคุกกี้นะคะ กับเจ้านมวัวนมเนาะ นี่ไงลายแบบนี้เนี่ยที่เราชอบ ขอรีดนมหน่อยนะเจ้าวัวน้อย ฟืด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 
โอ้โห เค้กรสคุกกี้
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นแค่ลายมันเฉยๆ นี่ได้นมมาละ แค่นี้น่าจะพอเนาะ ใช้ไม่กี่กระป๋องเองแหละ
โหนี่สดๆจากไร่เลยนะวัตถุดิบของเราอ่ะ
เราสดจากเต้าเลย
ถ้าขนาดยังว่าไม่สดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
สดจนดิบเลย <laughs> แล้วก็ใส่นมลงไปก่อนนะคะ วิธี craft เค้กเนี่ยก็แบบว่าเป็นสูตรเหมือนเดิมเลยเนาะ ก็ใส่พวกนมกับไข่แล้วก็น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วย wheat แบบนี้นะคะ ฟึบสามช่องแบบนี้ค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเปลี่ยนพวกเบอร์รี่ลงไปแทนนะคะ อันแรกเนี่ยก็จะเป็น sweet berry ปกติเลยเนาะ ออกมาก็จะได้เป็นเค้ก sweet berry มาค่ะ
อ๋ออุ้ยน่ากินอีกแล้ว
แล้วก็ต่อไปก็จะใส่นมลงไปเหมือนเดิมนะคะ วัตถุดิบหลักแล้วก็ตามด้วยบลูเบอร์รี่นะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นเค้กบลูเบอร์รี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละขอบอกว่าน่ากินมากเลยนะ <laughs> ให้อารมณ์เหมือนกับว่ากินเค้กผลไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต่อไปก็จะต้องแบบว่าใส่นมเข้าไปเหมือนเดิมเนาะแบบนี้นะคะฟึบแล้วก็ตามด้วย yellow berry ค่ะ เอาล่ะ เราก็จะได้เค้กเบอร์รี่สีเหลืองๆแบบนี้มานะคะ
โอ้ยสุดยอดโอ้โหกลิ่นฟุ้งมาเลยอ่ะ
อ๋อฮะขนาดนั้นเลยเหรอ ยังไม่ได้กินเลยคนทำอ่ะ ต่อไปก็ใส่นมลงไปเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตามด้วยเบอร์รี่สีส้มนะคะ หรือว่าส้มเบอร์รี่เนาะโอเคก็จะได้เค้กเบอร์รี่ส้มมาค่ะ เก็บไว้ก่อนนะ แล้วก็ต่อไปค่ะ จะต้องใส่นมเข้าไปเหมือนเดิมอีกแล้วแหละ เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ตามด้วยเบอร์รี่สีม่วงค่ะ ก็จะได้เค้กเบอร์รี่สีม่วงมาเนาะ นี่นะคะ เก็บไว้ก่อนเนาะ รู้สึกจะมีประมาณหกแบบด้วยกันนะคะ แต่ว่าเรายังหาแบล็คเบอร์รี่ไม่เจอเนาะ เราก็เลยไม่ได้เก็บมานะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะใส่เป็น green berry ลงไปนะคะ จะได้มาเป็นเค้ก green berry ค่ะ
โอ้โหสารพัดเค้กเบอร์รี่
โอเค แค่หกชนิดก็กินกันไม่หมดละ
โอ้ยตายแน่อ้อมคืนนี้ไม่ต้องกินข้าวนะ
เราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ กินเป็นของหวานกันบ้างเนาะ นี่เราก็จะทำเค้กหลายๆแบบเอามากินเลย เอาไปวางกันนะ
ไหนไหนนี่พี่เคนทำโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้วโต๊ะทองคำซะด้วย
โอ้โห กินของแพงนะเนี่ยเราเนี่ย โอเค วางก่อนนะ นี่มาดูหน้าต่างมันก่อนน่ากินนะเปล่า
อือหือดูดิวางแล้วโต๊ะทองคำพี่เคนน่ากินขึ้นสิบเท่าเลย
นี่ค่ะบอกก็เปลี่ยนบรรยากาศนะ เปลี่ยนอารมณ์แบบว่าเปลี่ยน feel แบบได้กินเค้กหลายหน้าหลายๆแบบอย่างเงี้ย
อารมณ์ประมาณว่ากำลังสู้กับบีเฮมอสอยู่นะเรื่องกำลังจะหมดก็วิ่งมากินตรงนี้เนาะ
<laughs> มันจะขึ้นทันไหมเนี่ย
เดี๋ยวบีเฮมอสมากินด้วยนะ
<laughs> มันจะบึ้มเลยอะดิ <laughs> ระวังมันระเบิดตัวเองนะ
อ้า
อันสุดท้ายนี่ยังสวยดูดิ เฮ้ยน่ากินดีเนาะ
โอ้สุดยอดเลี้ยงกันเต็มเลยนี่เปิดร้านได้แล้วเนี่ย
เค้กปกติรสชาติดั้งเดิม original ของมันก็ว่าน่ากินแล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดมีหลายๆสีหลายๆแบบแบบนี้มันก็ยิ่งน่ากินเข้าไปใหญ่เลยเนาะ
อุ้ยเห็นแล้วหิวเลย
เอ้ยกินแล้วกินแล้วมัมมัมแล้ว <laughs> ไส้ช็อกโกแลตด้วยนะ
อุ้ยกินด้วยกินด้วย
ไม่ใช่สิมันเป็นเนื้อเค้กวานิลาเนาะ โอเค มันยังไม่หมดค่ะ สามารถเอาไปทำน้ำคั้นผลไม้ด้วยเนาะ ปกติเจ้า sweet berry เนี่ยมันก็ยังแบบว่ากินได้แค่ผลสดๆใช่ไหมอันนี้นะคะเราจะเอามาคั้นเป็นน้ำผลไม้กันค่ะ เราก็จะต้องใส่เป็นขวดแก้วลงไปก่อนนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วตามด้วยที่คั้นน้ำผลไม้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยพวก sweet berry ต่างๆลงไปนะคะ อย่างอันนี้ก็ใส่เป็น sweet berry สีแดงลงไปเนาะ ได้มาเป็นน้ำ sweet berry มาค่ะ
โอ้นอกจากเค้กแล้วยังทำน้ำได้อีกเหรอเนี่ย
แบบว่าเผื่อคอแห้งไง แล้วก็อันนี้จะเป็น green berry นะคะ ใส่เข้าไปจะได้เป็นน้ำเบอร์รี่สีเขียวมาค่ะ เฮ้ย รู้สึกคอแห้งแล้วอ่ะ
อยากกินอยากกิน
อันนี้ก็จะเป็นเบอร์รี่สีส้มนะคะ ใส่เข้าไปเนี่ยก็จะกลายเป็นน้ำเบอร์รี่ส้มมาค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะเป็น yellow berry ค่ะ จะได้มาเป็น yellow berry juice นะคะ แล้วก็อันต่อไปเราก็จะเหลือเป็น purple berry นะคะ เราก็จะใส่ไปค่ะ กลายเป็นน้ำเบอร์รี่สีม่วงเนาะ แล้วก็ต่อไปค่ะ ก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นบลูเบอร์รี่นะคะ ก็จะได้น้ำบลูเบอร์รี่มาเนาะ นี่ทำอย่างละสามขวดไปเลยมาพี่เกณฑ์มาซดกันเลย
ไหนลองดูดิโอ้โหอะไรบ้างเนี่ย
ซดแต่นี้ซดแต่นี้
น่ากินจังเลย
ขอบอกว่าแซ่บ <laughs> ต้องกินกับตำบักคุงนะ
เฮวิลบอยป่ะเนี่ย
<laughs> อันนั้นต้องกินกับโค้กใช่ไหมพวกตำบักคุงเนี่ย แล้วก็ต่อไปค่ะมันจะมีพวกขนมพายนะคะ เราก็จะใส่เป็น sweet berry ลงไปเนาะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้พายแบบใหม่มาค่ะ ก็จะเป็นพาย sweet berry ค่ะ เอ้ยค่ะบอกว่าอร่อยไปอีกแบบนะ
โอ้มีพายส์ด้วย
ปกติจะกินแต่พายฟักทองใช่ไหมอันนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นบลูเบอร์รี่ลงไปค่ะ จะได้มาเป็นพายบลูเบอร์รี่ค่ะ ให้ feeling ไปอีกแบบนึงเนาะ
ไหนมาลองดูดิโอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
เราจะลองมาแบ่งกันกินดู
ห้ามแอบหมกเม็ดเป็นคนเดียวนะจะบอกให้
อันนี้เรารอจนมันหิวนะ หิวโหย
มาพร้อมจะกินแล้วมา อุ้ยน้ำเบอร์รี่
ลองกินน้ำเบอร์รี่ก่อนมะยำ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 
ว้าแซ่บเวอร์
โอ้ดีเนาะคั้นสดๆ
วิตามินซีสูง
สูงขนาดนั้นเลย <laughs> น้ำตาลก็สูงนะ
อ๋อหอเป็นเบาหวานแน่เลย <laughs> ฮะมีพายด้วยเดี๋ยวลองพายนี่อ๋อหอชื่นฉ่ำจากไร่เลยนะเนี่ย
นี่นี่นี่พายก็มี เราไม่ต้องกินพายฟักทองอีกต่อไปแล้วเพราะว่าเรามีพายเบอร์รี่กินแล้ว
งน สุดยอด
เป็นไงอร่อยเปล่า
โอ้ยอร่อยเวอร์เลย
อร่อยเหาะเลยเปล่า
มันเค็มนิดๆนะอ้อมใส่เกลือไปด้วยเหรอ
<laughs> ว่าไม่มีเกลือ
อาจีอ้าไม่นะเอาไม่ล้างมือเอาไม่
<laughs> เค็มจากมือเขาเองแหละ <laughs> กินเค้กเรากินก้อนไหนดี
โอ้โหเค็มทุกอย่างเลย
<laughs> เอ้ยไม่ได้ใส่เกลือนะมีแต่ขี้มือเขาอ่ะ
อ้า
<laughs> เอ้ยกินอีกดี โอ้โห
โอ้โห แซ่บ
แสดงว่าอร่อยติดใจใช่เปล่า กินจะหมดก้อนเลยเนี่ย
เค็มๆดีนะ
<laughs> ขนาดนั้นอีกแล้ว โอเค มา เราลืมไปว่าเราต้องมาขยายพันธุ์เจ้านกกิฟฟอนกันนะคะ ดูดิ หลับกันยังเด็กๆ ตื่นกันแล้ว นี่นี่
ไหนดูดี
อยากกินเนื้อแกะหรือเปล่า
มันจะแต่งงานได้ด้วยเหรอ
ใช่ แต่ว่าต้องให้น้องยืนก่อนเนาะ แป๊บนึงนะ น้องยังนั่งอยู่นะ นี่ไง ยืนก่อนนะ อ่ะ น้องรักกันแล้ว
ปิ๊งปิ๊งกันแล้วปิ๊งปิ๊งกันแล้วว้าว
แล้วก็ออกลูกมาแล้ว
อุ้ยน่ารักจังวะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาช่วยพี่เคนด้วยมันกัดพี่เคนอ้า
เฮ้ยลูกออกมาเป็นสีเทาๆ อ้าวมันห่วงลูกมันห่วงลูกพี่เคน
น้องไก่ช่วยด้วยจะตายแล้ว
ระวังนะมันจิกแรงนะ
อุ้ย แย่แล้วแย่แล้วโอ้โหมันตามมาใหญ่เลยอะ
จะตายแล้วจะตายแล้วมันจิกแรง
โอ้ยใครก็ได้ช่วยทีโกเลมก็ไม่ช่วยอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเขาไปจับมันก่อนมันห่วงลูก
ตายตายไอ้หวันตายแน่ตายตาย
โอเคเรียบร้อยพี่เคนเขาขี่มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนึกว่าจะตายแล้วมั้ยเนี่ย
เอาไปนั่งที่เดิมแล้ว
อะไรกันเนี่ยพี่เคนแค่ไม่ดูลูกเองนะ
โอ้ยดุน่าดูนะเราเนี่ย
โอ้ไม่น่าครบเลยอ่ะ
อันนี้ก็ห่วงลูกตัวเองด้วย
วันหลังไม่ขี่แล้วตัวเนี้ยโกรธ กดโกรธเลยงอนแล้ว
ขี่ได้ขี่ได้ ให้น้องนั่งไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันไปกัดพี่เคนนะ
ชี้แล้วอย่ามาง้อนะ
ไม่ง้อหรอกมันเป็นของเขาทั้งคู่นั่นแหละ โอเคจ้าให้ตัวสีดำนั่งก่อนนะ
เดินไปก็ได้
โอเคเราก็แบบว่าได้ลูกนกกิฟฟอนมานะคะหน้าตาก็จะแบบว่าออกสีเทาๆขาวๆอย่างนี้เนาะ
นี่พี่เคนเข้าไปได้ยังเนี่ย
แต่ว่าน้องยังไม่โตนะเข้ามาได้แล้วมันนั่งแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวมันจิกตาพี่เคนนะเนี่ย
นี่ น้องกินเนื้อสดนะคะก็กินพวกเนื้อกระต่ายสดหรือว่ากินเนื้อแกะสดก็ได้เนาะ
อุ้ยเสียวไม่กล้าดูข้างล่างนะต้องดูแต่ข้างบนนะ
เราให้น้องนั่งพักไว้ก่อนนะเอาละจ้านั่งไว้ก่อนเนาะโอเคเดี๋ยววันหลังนะคะจะต้องสร้างบ้านให้น้องเพิ่มนะคะไม่งั้นใน mod เนี่ยอาจจะเข้ามาแล้วแบบว่าน้องโดนลูกหลงตายก็ได้นะอ๋อใช่ค่ะแล้วก็เอาชีวิตรอดใน mod หนึ่งจุดสิบเจ็ดไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบ mod น่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งเข้าเป็นกำลังใจในเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วล่ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย